สวัสดีค่ะ พบกับ เอ็ม เอฟ ซี Market Update กันเช่นเคย ในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตตลาดหุ้นค่ะ ตลาดหุ้นยังคงผันผวน ยังลงทุนในหุ้นได้ไหม และลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนดี เราจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ ตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา เคลื่อนไหวค่อนข้างผันผวน จากความกังวลเกี่ยวกับปัญหาของภาคธนาคารในสหรัฐและยุโรป ทำให้ธนาคารกลางหลายฝ่ายออกมาร่วมมือเพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องของธนาคารพาณิชย์ โดยล่าสุด ธนาคารกลางสหรัฐ ธนาคารกลางยุโรป ธนาคารกลางสวิส ธนาคารกลางอังกฤษ ธนาคารกลางแคนาดา และธนาคารกลางญี่ปุ่น ประกาศการดำเนินการประสานงานเพื่อเพิ่มการจัดหาสภาพคล่องผ่าน ยู เอส Dollar Liquidity Swap Line Agreement อย่างไรก็ตาม ตลาดยังคงมีความกังวลจากความเสี่ยงที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยในระยะข้างหน้า เนื่องจากกำไรของบริษัทจดทะเบียนในไตรมาสหนึ่งและไตรมาสสองมีแนวโน้มปรับลดลงตามทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐ และ upside ของตลาดหุ้นสหรัฐอย่างดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เริ่มมีจำกัด เรามองว่าโอกาสที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยมีมากขึ้น เราจึงมีมุมมองการลงทุนอย่างระมัดระวัง และเน้นไปที่หุ้นกลุ่ม Defensive เนื่องจากตลาดหุ้นยังมีความผันผวนสูง และมีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจถดถอยอยู่ ดังนั้นหากมีสัดส่วนหุ้น Defensive อย่างหุ้นกลุ่ม Healthcare น่าจะช่วยกระจายความเสี่ยง และลดความผันผวนให้กับการพอร์ตการลงทุนได้ค่ะ แม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับหุ้นกลุ่ม Healthcare ในเรื่องของผลกระทบจากร่างกฎหมาย ยู เอส Inflation Reduction Act และความเสี่ยงเฉพาะเรื่องการจำกัดเพดานราคายา แต่เราคาดว่าความเสี่ยงในเรื่องนี้ยังมีจำกัด เนื่องจากยังต้องรอรายละเอียดที่ชัดเจน และจะมีการใช้จริงอีกหลายปี โดยจะเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อรายได้ของกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์ แต่กลุ่มธุรกิจประกันสุขภาพจะได้รับประโยชน์ นอกจากนี้ Morgan Stanley ประเมินว่ารายได้ของบริษัทยาจะลดลงเพียง ศูนย์ถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เนื่องจากบริษัทผู้ผลิตยามีรายได้หลายส่วน และอาจได้ยอดขายยาที่เพิ่มขึ้นมาชดเชยราคายาที่ลดลง ในระยะสั้น คาดว่าหุ้นกลุ่ม Healthcare ยังได้ปัจจัยหนุนท่ามกลางตลาดมีความผันผวน ส่งผลดีต่อหุ้นกลุ่ม Defensive และเพื่อช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน ในระยะยาว เรามองว่าหุ้นกลุ่มนี้จะได้ประโยชน์จากสังคมผู้สูงอายุ กองทุนแนะนำคือกองทุน M Health ค่ะ กองทุน M Health เป็นกองทุนรวมหมวดอุตสาหกรรม มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ เจ็ด และเป็นกองทุน Feeder Fund ซึ่งเน้นลงทุนในกองทุนหลักเพียงกองทุนเดียว คือกองทุน บี จี เอฟ World Health Science โดยกองทุนหลักจะเน้นลงทุนในหุ้น Healthcare สี่ กลุ่มหลักๆ ได้แก่ กลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์ กลุ่มธุรกิจบริการทางการแพทย์ กลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีชีวภาพ และกลุ่มธุรกิจอุปกรณ์ทางการแพทย์ กองทุนมีรูปแบบการลงทุนที่ยืดหยุ่น และกระจายความเสี่ยงอย่างเหมาะสม โดยกระจายการลงทุนในหุ้นประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ตัว และพอร์ตการลงทุนณกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เน้นลงทุนในกลุ่มธุรกิจเวชภัณฑ์ประมาณ สามสิบสามจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ และกลุ่มธุรกิจอุปกรณ์ทางการแพทย์ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นกลุ่ม defensive ที่ช่วยลดความผันผวนได้ดี นอกจากนี้กองทุนหลักยังได้รับการจัดอันดับ Morningstar ห้า ดาว Morningstar Sustainability สี่ ลูกโลก และ Bronze Medal กองทุน M-Health มีให้เลือกลงทุนทั้ง สาม ประเภทค่ะ อย่างกองทุนเปิดทั่วไป กองทุนรวมเพื่อการลดหย่อนภาษี อย่างกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ค่ะ ผู้ลงทุนสามารถทยอยลงทุนสะสมเพื่อการลงทุนระยะยาว ได้ตามระดับความเสี่ยงที่สามารถรับได้ สำหรับท่านที่สนใจลงทุน สามารถติดต่อขอรับข้อมูล และคำแนะนำเพิ่มเติม ได้ที่บลจ. เอ็ม เอฟ ซี และทั้งหมดนี้เป็นการอัปเดตภาวะตลาดหุ้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ พบกันใหม่ใน เอ็ม เอฟ ซี Market Update คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณค่ะ